พันธุ์สีม่วงสวยมากเลยนะคะนี่ อืม นี่นะคะลูกโกโก้อุ้ยสวยมากเลยนะนี่
นี่พอมีผลเขาเขาซื้อแล้วได้
นี่ซื้อ ซื้อแล้ว จ้าจ้า
อืม ได้กิโลยังไงคะคุณแม่
กิโล กิโลเท่าไหร่คะ
โลสามร้อย
กิโลละสามร้อยก็ไม่ธรรมดานะ
จ้า ไม่
รอบแรกคุณแม่ขายได้กี่กิโลคะ
ขายได้ กี่กิโลคะ
สามสามสิบห้ากิโล
สามสิบห้ากิโล
สามสิบ ได้หมื่นกว่าบาท
หมื่นกว่า
จ้า
โอ
บาทไม่ธรรม้ดานะ
นะคะ
ค่ะ
ถ้าถ้าออก
รอบ
เขาว่าถ้าแจ้งกรุ๊ปเดิมนะ
จ้ะ
โอ้แสนเป็นแสนนี่นะ
อ๋อจ้า
จ้าอืม
เป็นแสนเนี่ยเวลาแจ้งแจ้งกรุ๊ปเดิมเต้นี่นะแค่
จ้า
อ๋อ
จ้า
เตะเดี๋ยวเพลฐานะเดิมละออเซน
โอ้
จ้า
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้ครูหยากับแม่ลีนะคะ พากันมาที่ไร่
โกโก้ค่ะ
บ้านภูมิโพนะคะมาดู โกโก้นะสวนโกโก้ที่ได้ผลผลิตแล้วนะคะเพื่อดูเป็นตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชมนะคะ มารู้จักคุณแม่คุณสิริกรสัมภาษณ์หน่อย
อ๋อจ้าจ้าสวัสดีค่ะเป็นทางการนะคะ
จ้า จ้า
พอดีจะมาดูอ่าต้นโกโก้ค่ะ
จ้า
อ่าไม่ทราบว่าคุณแม่ชื่ออะไรคะ
สวง
คุณแม่สวงค่ะ
จ้า
นามสกุลอะไรคะ
อินดี
สวงอินดี
ยิน
จ้า
อยู่บ้านไหนคะ
ตาพราม
บ้านตาพรามแต่ที่ดินนี้ติดบ้านพุมโพใช่ไหมคะหรือว่า
อืม
จ้าจ้า
ต่อเนื่องกันเนาะตาพรามผมโพ
ต่อเนื่องกัน
โอ้เนื่องกัน
ค่ะ
อืม
วันนี้ยินดีมากเลยที่มาเห็นต้นโกโก้
ตื่นเต้น
จ้า
ตื่นเต้นจริงๆค่ะ
เลยนะ
จ้า
อืม
คุณแม่นึกว่าแต่ นึกว่าแต่ต้นโกโก้มันต้นเล็ก
อ
มองเอ๊ะไหื
ใช
ม
นต้นโก่โก้อยู่ <laughs> โอ้
แล้วต้นต้นซื้อต้นมันเขาบริษัทเขาบอกว่ายายสองปีจะออกผล ก็รอดูสองปีออกจริงๆไม่
อ๋อ สอง
อืม
โกหก
ปีออกจริงๆ
จ้ามันออกจริง
อืม
โอ้ค่ะพันธุ์ดีค่ะพันธุ์เกลี้ยงใช่ไหม
ๆ จ้าพันดี จ้า
นี่พันธุ์ดีพันธุ์เกลี้ยง
อ๋อนี่นี่นะคะคุณแม่บอกว่ามีสองพันนะคะ สังเกตลูกนี้เกลี้ยงนะ
พันธุ์เกลี้ยง
ผลเกลี้ยงเลยนะคะ
แต่ทางนี้เหมือนเหมือนมะละกอ
จ้า
พันธุ์ไม่เกลี้ยงเลยค่ะ
อ๋อทางนี้เหมือนมะละกอทางนู้นเหมือนมะม่วง
เหมือนมะม่วง
โอ้นะ
ค่ะสวยค่ะ ที่ดินนี้กี่ไร่คะ
เจ็ดไร่จ้ะ
อ๋อเจ็ดไร่แล้วโกโก้นี่กี่ร้อยต้นคะ
หกร้อยต้น
อ๋อเจ็ดเจ็ดไร่ปลูกหกร้อยต้นค่ะ
จ้าปลูกหกร้อยต้น จ้า
คุณแม่ปลูกได้กี่ปีเลยคะ
สองปีนี้เลย
อ๋อสองปีได้ผลนี่
อืม
จ้า
ก็ไม่ธรรมดา
ได้ผลแล้วเร็วมากเลยเนาะ
จ้า
น่าปลูกจริงๆค่ะ
ตอนนี้รู้สึกเป็นยังไงคะ
รู้สึกดีใจมาก
<laughs> ตื่นเต้นเหมือนกันนะ
ใจเนาะ เต้น
คนมาดูก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะ
จ้า
คนมาดูมองหาโกโก้อยู่ตรงไหน
เนี่ย นี่นะคะเราก็ได้ดูโกโก้ใกล้บ้านเรานะคะ
ค่ะใกล้บ้านเราตรงนี้เอง ซื้อพันธุ์มาต้นเท่าไหร่คะ
สองร้อย
ที่ที่ซื้อต้นมานี่บริษัทเขาประกันไหมว่า
จะรับซื้อ
จะรับซื้อ
จ้าจ้า
อ๋อ
แล้วก็รวมกลุ่มกันใช่ไหมคะ
จ้ารวมกลุ่ม
รวมกลุ่ม อ๋อแล้ว
ตอนนี้ทีนี้ไม่มีกลุ่มในรักษาได้นะมี
อืม
อ
แต่ตายมีแต่อะไร
ื มค่ะ
อ๋อ
ก็เลยไปทรงสังขะอย่างนี้นะ
อืม
ก็เหลือไม่กี่เจ้า
จ้า
อ
เหลือกี่เจ้าคะ
เหลือไม่
ืม
ทางนี้เหลือทางนี้
เจ้าเดียว
เจ้าเดียวแต่บ้านสลาไม่รู้ว่าออกผลหรือยังไม่รู้
ตอนแรกคุณแม่ปลูกมะเขือพวงตรงกลางร่องนี้ใช่ไหมคะ
จ้า ทรงประสานดามาลง
อ๋อแต่
อ๋อ
นี่นะลงกระดาษจ้า
ว่า
อ๋อตรงร่องกลางใช่ไหมคะ
จ้ารองกลาง
แต่ว่ามะเขือพวงมีแมลงมีมดมีเพลี้ย
มีแมลงมีมดค่ะมดมดเยอะ
มีมดจ้า
คุณแม่ก็เลยตัดทิ้ง
ตัดทิ้ง
ทิ้ง
โกโก้ก็เลย
ขึ้น
มันสวยขึ้นจ้า
ลูดเลยสวยขึ้นเลยกระโดดเลยนะคะ
อืมแล้วก็เอากล้วยมาแซมใช่ไหมคะ
ลูกสาวนะเอาส่วนมาเลย
อ๋
มาแซม
แซมลูกสาว
อ
อืมกล้วยหอมกล้วย
เนี่ย
สวยมากเลยนะคะ
หอมทองกล้วยหอมทอง
ทองเขียว
คุณแม่ก็แซมกล้วยแทนมะเขือพวงนะคะนี่ โอ้ยตื่นเต้นเลยนะนี่
ตื่นเต้นมาก
นี่นะคะดูดูดอกนะคะนี่
คนมาดูมองโกโก้ไม่เห็นว่า
นี่ดอกนะคะ
อ่า
ก๋วยเตี๋ยวยำขับเดินโมเนี่ยแกสู้ได้
อืม อืม นี่นะคะผลดกมากเลย
เหมือนผลมะระเนาะ
อืม
ลูกสาวเขาว่าโลกอีสานเขียวโลกให้ปลูก
อืม
โอ้ยไม่เชื่อหรอกแม่ไม่เชื่อรักษาจนได้ผล
ใช่ ตอนนี้ก็มาปลูกโกโก้ก็โดนคนว่าอีก
ตอนนี้โกโก้ โก้ก็
คน
ลูกสาวก็ว่า
เชื่อเขาอีก
เชื่อเขาอีกว่า
จ้า
อืม
เขาหลอกขายต้น
เขาโลก ขายต้น
อืม
อืม
จ้า
พอได้ผลไม่เขาไม่มารับซื้อ
จ้าจ้า
อันนี้ อันนี้พอมีผลเขา
อันนี้ซื้อ ซื้อแล้ว
เขาซื้อแล้วได้
จ้าจ้า
อืม ได้กิโลยังไงคะคุณแม่
กิโล กิโลเท่าไหร่คะ
กิโลสามร้อย
กิโลละสามร้อยก็ไม่ธรรมดานะ
จ้า ไม่
รอบแรกคุณแม่ขายได้กี่กิโลคะ
ขายได้ กี่กิโลคะ
สามสามสิบห้ากิโล
สามสิบห้ากิโล
สามสิบ ได้หมื่นกว่าบาท
หมื่นกว่า
จ้า
โอ
บาทไม่ธรรม้ดานะ
นะคะ
ค่ะ
ถ้าถ้าออก
รอบ
ถ้าว่าถ้าแจ้งกรุ๊ปเดิมนะ
จ้ะ
โอ้แสนเป็นแสนนี่นะ
อ๋อจ้า
จ้ะอืม
เป็นแสนเนี่ยเวลามันแจ้งกรุ๊ปเดิมเต้นี่นะแค่
จ้ะ
อ๋อ
จ้ะ
แต่เดี๋ยวแพร่ฐานะเดิมละออสัน
โอ้
จ้า
โอ้ตอนนี้ก็ยังออกผลไม่ครบทุก
ไม่ครบ
จะไม่ครบ
ต้น
ไม่ครบเลยค่ะ
ต้น
จ้ะ
นี่ดู
จะ
ได้ประมาณกี่ต้นคะที่ออกผล
นะมันเจริญไป
เหมือนดาวคางใช่ไหมน่ะ
จ้า
ยังไม่ถึงครึ่งนะคะ
ยังไม่ถึงครึ่ง
โอ
อืม้
นะตื่นเต้นแทนคุณแม่แล้วนะเนี่ย
จ้า
โอ้ตอนนี้ก็
จ้า
อืม
ใจชื้นขึ้นมาแล้ว
ค่ะมีคนรับซื้อจริงๆนะค
จ้า
มีคนรับซื้อ
ะ
เขาไม่โลก
จริงๆเขาไม่หลอก
เพราะว่าโกโก้ก็เป็นที่ต้องการของตลาดเนาะ
เพราะว่าเป็นเป็นอาหารเหมือนกันเนาะ
จ้า
ใช่
ค่ะ
ฝรั่งเขาชอบฝรั่งชอบ
อืมเป็นอาหาร
ใช่
ช็อกโกแลต
ที่ ค่ะ
จ้า
อืม
ที่เมืองนอกเขาชอบ
จ้าเมืองนอกเขาชอบ
ค่ะ
นี่นะคะคุณแม่พาเดินชม
ออกเยอะเลยค่ะลูก
โอ้ยลูกดกเนาะ
อย่างนี้แกติ้งเจ๊โอเคติ้งโอ้
ย ไม่เจ็บ
อันนี้คุณแม่เก็บไปแล้วหนึ่งรอบนะคะ
จ้า
ได้สามร้อยกว่ากิโลโอ้ยไม่ใช่
สามสิบ
สามสิบกิโล
ว่านี่แห่นี่เวียน
เวลามดมัน
นี่
กินดอกกิน
เวลามดมันขึ้นก็เอาช็อกมาค่ะมาขีด
เอาโชะมา
ขีด
ขีดตามต้นค่ะ
จ้าจ้า
อืมวันนี้ดอกออกตั้งแต่โคนเลยนะคะเนี่ย
นี่ ตรงนี้ตั้งแต่โคนค่ะนี่ดู
จ้า <laughs>
นี่
อืม
โอ้ยชื่นใจจริงๆนะ เจ้าแรกของตำบลเทพรักษา
จ้า
ที่ปลูกแล้วได้ผล
ที่ปลูกได้ผล
ผล จ้า
ได้ขายก่อนเพื่อน
จ้า
อันดับได้ที่หนึ่ง
อ่าได้ที่ไหน <laughs> ได้แชมป์แล้วนะ
<laughs>
ได้แชมป์
นี่อ่าได้แชมป์แล้ว
เจ้าลูกทางตัวเองแทนแท้สู้นี่น้องเกิดสมประสานที่เป็นตัวอย่างให้
จ้า
ค่ะก็เดี๋ยว
จ้า
เดี๋ยวจะได้มี เดี๋ยวจะมีคนมาดู
<laughs>
สวนโกโก้เรื่อยๆ
มาดูอีกโกโก้ได้แชมป์
จ้า จ้า
เพราะแชมป์ของ
แชมป์ตำบลเทพรักษา
ตำบลเทพรักษา
เพราะว่าตำบลนมก็ยังไม่มีใครได้ผลเนาะ
ค่ะยังไม่มี
อ๋อ
ไม่มีโกโก้
จ้า
ไม่มีคนปลูกหรอ
ค่ะ ไม่มีค่ะ
มีแต่ว่ายังไม่ได้ผล
เพราะมันยังเล็กอยู่ แล้วเขาก็ปลูกในบ้าน
โอ้ไปจ้อเนี่ยแต่แอดก็จะเคยไงแท้ปลูกทำไมไปดูสิ
อืม อืม
สองปีแล้ว
ยังไม่ได้ผล
จ้ามันได้ผล
แต่ว่าคุณแม่ปลูกหนึ่งปีแปดเดือนได้
จ้า
นี่อันนี้หนึ่งปีแปดเดือน
ผลแล้ว
หนึ่งหนึ่งปีแปดเดือน
เหรอคะ
อืมนะดูอู้ผล
แจดภาษามันเป็นมันดำ
โอ
บัดวี
อืม
้
ดำนะ
จ้า
คุณแม่เริ่มปลูกเดือน
เดือนอะไรคะ
แล้วไปบ่มือตาเจดภาษาจี ให้จี้ให้จี้ยุ่งไง
เดือนเจ็ดนี่นี่นี่มิถุนาค่ะ
จ้านี่นี่ให้นี่ให้นี่จูบกี่ให้จ้านี่จับครบรอบกี่
นี่มิถุนา ค่ะ
หนึ่งปีเนาะ
หนึ่งปี
ครบรอบ
อืม
สองปีใช่ไหมคะ
สองปีเขา
จ้าจ้าสองปีครบรอบขาวปลูกเนี่ยจ้า
นี่ครบรอบมิถุนาค่ะ
จ้าครบ
อืม
เดือนเจ็ด
รอบ
ค่ะ
จ้าจ้า
คุณแม่ปลูกเดือนมิถุนาแล้ว
แล้วก็
หนึ่งปีแปดเดือนก็ได้ผลตอนนี้ก็
จ้าจ้า
เข้าสองปี
สองปีแล้วค่ะ
นะ
จ้า
รอบเนาะ
จ้าครบรอบเขาแล้ว
รอบแล้ว โอ้ยดีใจแทนคุณแม่นะคะเนี่ย
อืม
จ้า
เรามาเห็นก็ปลื้มใจไม่เคยเห็นโกโก
ใจ ตื่นเต้นเลยครั้งแรก
้ นี่ดูแค่ตรงนี้นะคะ โอ้สวยสวย
สวย แล้วมีเป็นเป็นสอง สองชนิดเนาะ
สวยมากเลยนะ
ชนิดเกลี้ยงกับชนิด
มีมีสีม่วงสีม่วงก็มี
อ
อ๋อพันธุ์สีม่วงก็มี
ืม
จ้า
ค่ะ
ออก
พอมันสุกมันออกมาเป็นสีม่วงใช่ไหมคะ
สีม่วงม่วง
เหลือง
อ๋อสุกออกมาเป็นสีเหลือง
จ้า จ้าแต่แต่ตอนตุ้มเวียนเหลืองตอนออกมาเวียนม่วง
อ๋อ
อื
นะก็แม่อ้อ
อ๋อ
ม
ว่า
อืม
แผลจะล้ำหน้าสีม่วง
อื
จ้า
จะเรานี่บ่
ม
อืม
สีม่วงแต่ตุ้มไม่เหลือง
สีม่วงอะครุขระหรือว่าเรียบเจ้า
จ้ะ
สีม่วงอะผลเป็นเป็นผลเรียบหรือว่าผล
เวียเวีย ระกบระเกือหรือว่าเรียบเจ้าอาสีมอง
มันเรียบเต้
อ๋อ
เดี๋ยวจะรุ่ง เดี๋ยวจะรุ่งยังขวานี่แจ้
อืม
อ๋อ
อืม
เหมือนเหมือนมะละกอเนาะ
อืม
อันนี้ก็ ต้นแบบเตี้ยสวยเป็นพุ่ม
อ่ะแม่ยืนใกล้ๆเลยใกล้ชิดไปเลย แม่แม่เบิกม่วงติ๊ก เออเคยมุก แม่ไม่ต้องจับ <laughs> เพราะว่าเพราะว่ามันจะมองไม่เห็นคน อ่ะยิ้มนะฮะหนึ่งสองสาม เดี๋ยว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 เนี่ยพันธุ์สีม่วงสวยมากเลยนะคะนี่ อืม นี่คุณแม่บอกว่า
พอนี่
ถ้าสีม่วงมันจะม่วงมาเลยนะ
ม่วงหมดเลย
แล้วก็นี่ออกตั้งแต่โคนต้นนะคะนี่คุณแม่เก็บไปแล้วชุดหนึ่งนะคะ สวยมาก นี่ถ้าพ้นนะคะเขาจะพ้นจาก
นี่นี่เราทำได้ไหนเก็บอะไรเตร
โคนต้น ถึงดินเลยนะนี่
<laughs>
สวยงาม
แล้วเดิมเดิมจ้านี่ตุ๊กเอาไปจักจองหรือยังไง
สวยงามมากเลยนะ
ตู้จ้า
อ๋อ
ไม่ได้ขนาดนะคะคุณแม่จะแกะให้ดู
นี่โอ้ยนี่
อืม
นี่เคลือบเวียน
อ๋อ
อ๋อนี่ค่ะเมล็ด
นี่คือเมล็ด
อืม
โอ้แล้วก็แกะเอาเมล็ดนี้ไปตากใช่ไหมคะ
จ้าจ้าอันนี้ว่าเสียว่าเม็ดตู้อันนี้
แล้ว
อ๋ออันนี้ก็คือ
ครับตู้ จ้า
อืม
คือเสียเมล็ดเล็กแต่ถ้าสมบูรณ์เมล็ดก็จะใหญ่ใช่ไหมคะ
จ้าจ้าจ้า
แล้วก็เอาเอาเมล็ดไปตาก
จ้า
อืมตากตากกี่วันคะ
ตากให้แห้ง
ตาเจ็ดวัน
ตากกี่วันคะ
เจ็ดวันจ้ะ
เจ็ดวัน
อ๋อตากเจ็ดวัน
มัก มักสามวันมักก่อน
อ๋อมีหมัก
จ้าเอาไปมักก่อน มัก
อ่า
อ๋อ
สามวันแล้วก็ตากเจ็ดวัน
อืมอ่านี่นะคะนี่สีม่วงสวยมาก
อืม แต่พอสุกมันกลายเป็นสีส้มค่ะ
แต่ก็มันพัน
อืม
ไหมคะเนี่ย
จ้านี่
ระบบน้ำของคุณแม่นะคะ ก็จะมีโซลาร์เซลล์แล้วก็มีถังน้ำใหญ่
บอกผมเอ้ยบอก
โซลาร์เซลล์นะคะแล้วก็ ปั๊มน้ำขึ้นมา บนถังใหญ่นี้นะคะ
ถังใหญ่เป็นสระเลยเลยแหละค่ะ แล้วก็เป็นสระย่อมๆนะ
ใช่
ค่ะ
ไม่ฝนนะถ้าฝนไม่ตกคุณแม่ก็จะเปิดน้ำ
น้ำ
อันนี้กบ
โอ้แล้วก็มีเลี้ยงกบด้วยนะ
กบด้วย
บิ๊กเลยกบตัวใหญ่ๆ
ใหญ่ๆเลยนะคะ คุณแม่ก็อยู่บ้านตาพรามแล้วก็จะเข้ามาดูแลนะคะ นี่นะคะสวยงามมากเลย โอ้
โอ้เจ็ดไร่
เจ็ดไร่หกร้อยต้นแต่ว่าคุณแม่ทำได้ขนาดนี้ก็สุดยอดแล้วค่ะ
แล้วดูค่ะ สุดยอดจริง
อายุอายุเจ็ดสิบสี่แล้ว
โอ
ๆโอ
ทำได้นี่
้เจ็ด
้
นะ
จ้า
สิบสี่
เจ็ดสิบสี่
เจ็ดสิบสี่เนี่ย
แข็งแรงมาก
ยังแข็งแรงปุ๊บเลยอ่ะ
ขนาดโควิดไม่ตายลงปอดด้วยไม่ตาย
อืม โอ
อ๋อโอ้หายหรือ้ยังคะ
จ้ะ หายแล้วนอนโรงพยาบาลสิบวันนี่
อืม
โอ
แหละมันได้ไม่ได้ดูแล
้
อืม
ค่ะ
คุณแม่แข็งแรงมากเลยอายุเจ็ดสิบสี่แล้ว
คิดว่าหกสิบกว่านี่
อื
เจ็ดสิบสี่
ม
เจ็ดสิบสี่คุณครู
จ้า
โกโก้ลงเอ่อเกิดในโควิดลงปอดไม่ตายมันรอด
โอ้แข็งแรง โอ
อืม
ได้
้โควิดลงปอด
<laughs> แข็งแรงแข็งแรงค่ะ
แข็งแรงเพราะว่า ได้มาอยู่สวนนี่แหละค่ะเป็น
อ่า
เป็นอะไรที่มันอากาศบริสุทธิ์แล้วก็
อากาศบริสุทธิ์เนาะ อืม
มันทำให้สุขภาพจิตเราดีเนาะ
เอ๊มามาถ้า บโมส่วนประจำมันเกิดดิ
จ้ะ
จ้า
โอดเงือบตก
อ๋
บนขโมย
อ๋อ
อ
บโมยนะมันก็ได้เต้แบบปลอดภัย
แม่ดูแลเป็นอย่างดีนะประคบประงมมากกว่าจะได้พ้นมาขนาดนี้นะ
ว่าจะได้มา ขนาดนี้นะ <laughs> ไม่ธรรมดานะ
อ่าใช่
ต้องต้องใส่ อ่าเอาเอาหญ้าใส่กระสอบแล้วก็
อ่า
นั่งเอาหญ้าอีก
จ้ะนั่งแล้วเอา
อ่า อืม
ถางไปเรื่อยๆแล้วก็
จ้ะ
เอาไปเรื่อยๆ
ลากใช่ไหมคะโอ
ลากไป
ก็
้ย
เรื่อยๆก็ยืนไม่ได้
ดูแลเหมือนกันนะคะ จ้า
ยืนไม่ได้โอ้
แต่ตอนนี้คุณแม่เดินเก่งเลย
แต่ตอนนี้ ตอนตอนปลูกใหม่ ไม่ไหวแต่ตอนนี้เดินเก่ง
<laughs> เดินดูทุกต้นเลย
เดินดูทุกต้นเลยนี่มันเป็นกำลังใจที่
จ้ะ
<laughs> ที่ดีมาก
ที่ดีที่สุดเลย
อืม ก็ดีจัง ผึ้งด้วยนะเนี่ย
ตาดีด้วย ตัดเอาเมล็ดไป
นี่คือ
จ้ะเอาแต่เม็ดไป
ค่ะ
อื
อ๋อ
ม
เอาแต่เมล็ดไป
นี่ต้นสีม่วงนะคะ
โอ้แล้วใบมันก็แปลกเหมือนกันเนาะใบอ่อน
มีการแต่งกิ่งนะคะนะ
แต่งกิ่งค่ะ
โอ้ยลูกใหญ่โตๆเลยนั่น
โอ้ยยากเยอะ